ทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมแฟนบอลลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันถึงเกลียดกัน ก่อนที่จะให้ผมเล่าให้ฟังรบกวนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ โดยในยุคแรกเนี่ยจะเป็นทีมเอเวอร์ตันนะครับที่ก่อตั้งขึ้นก่อนในปี 1878 และใช้สนามแอนฟิลด์เป็นสนามเหย้านะครับมาตั้งแต่ปี 1884 เลย ตอนนั้นเจ้าของที่ดินแอนฟิลด์เนี่ยก็คือคุณจอห์นโฮลดิ้งนะครับซึ่งเป็นนักธุรกิจและนักการเมืองท้องถิ่นที่มีฐานะดีมาก แล้วก็ยังเป็นหนึ่งในประธานสโมสรของเอเวอร์ตันในเวลานั้นด้วยนะครับ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเขายังพยายามจะใช้เอเวอร์ตันในการส่งเสริมธุรกิจส่วนตัวนะครับ เช่น ธุรกิจเบียร์และธุรกิจเครื่องดื่มที่เขาเป็นเจ้าของครับ แถมยังมีข้อกล่าวหาต่างๆนะครับว่าโฮลดิ้งเนี่ยพยายามใช้สโมสรเป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจอยู่ด้วยนะครับ ต่อมาในปี 1892 ครับ สมาชิกบอร์ดเอเวอร์ตันลงมตินะครับแยกตัวออกจากจอห์นโฮลดิ้งและย้ายสนามไปฝั่งตรงข้ามสวนสาธารณะสแตนลีย์พาร์คที่สร้างสนามใหม่ชื่อว่ากูดิสันพาร์คนั่นเอง จึงกลายเป็นว่าเอเวอร์ตันเนี่ยย้ายทีมหนีจากถิ่นแอนฟิลด์ไปสร้างบ้านใหม่นั่นเองครับ ในขณะนั้นเนี่ยคุณจอห์นโฮลดิ้งก็ยังคงเป็นเจ้าของสนามแอนฟิลด์อยู่นะครับแต่แค่ไม่มีทีมมาให้ใช้ เขาจึงตัดสินใจก่อตั้งสโมสรใหม่ขึ้นในปี 1892 ครับโดยตั้งชื่อว่าลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ โดยในฤดูกาลแรกเนี่ยลิเวอร์พูลต้องลงแข่งในแลนคาเชียร์ลีกเพราะลีกฟุตบอลอังกฤษยังไม่รับทันทีนะครับ โดยที่มาของความเกลียดชังเนี่ยก็มาจากแฟนบอลเอเวอร์ตันส่วนหนึ่งนะครับมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่ไปแย่งสนามจากเราไป ในขณะที่แฟนลิเวอร์พูลเองก็มองเอเวอร์ตันว่าเป็นทีมที่ทรยศและไม่รู้จักบุญคุณนั่นเองครับ ในอดีตเนี่ยเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันนะครับก็ถูกเรียกว่า Friendly Derby นะครับเนื่องจากแฟนบอลทั้งสองฝั่งเนี่ยมาจากชายคาเดียวกัน หรือมาจากครอบครัวเดียวกันที่เชียร์ทีมแตกต่างกันนั่นเองครับแต่ความตึงเครียดก็เริ่มรุนแรงมากขึ้นในช่วงหลังนะครับโดยเฉพาะช่วงที่ลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าความสำเร็จเยอะๆนะครับช่วงตั้งแต่ปี 70 ถึง 80 เลย และอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้แฟนบอลทั้งสองทีมมีความร้าวฉานกันมากขึ้น นั่นก็คือเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่ฮิลส์โบโรในปี 1989 ในขณะนั้นเนี่ยมีแฟนบอลเอเวอร์ตันบางส่วนล้อเลียนทีมลิเวอร์พูลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงทำให้เพิ่มความร้าวฉานระหว่าง 2 ทีมในเมอร์ซี่ไซด์ไปอีกครับผม